หนึ่งวัน ในหนึ่งนาทีมาเล่กันว่าสสสาธิตทำไรมั่งนะครับ เริ่มเช้าตีกาวหิ้วไก่กับนมนะครับหนังซาเลงไปหมอไปบานในทุกกักตัวชุมชนกวนอูหิ้วทุ่งอย่างฉีบซ่องทุ่งไปชุมชนหน้าวัดวยอดปากีไซนะครับเยี่ยมผู้กักตัวเสร็จแล้วเข้าวัดก่อทานรวมรับเงินจากกาชาดตรังซึ่งสมทบทุนช่วยสร้างบ้านให้กับคนยากจนนะครับรวมกับอาจารย์วัดก่อทานจากนั้นตียาวข้าวหมู่เกาตำบลหนองบัวนะครับซึ่งปิดหมู่บ้านหมอบน้ำดื่มให้กับสามร้อยแพ็คแล้วก็ข้าวสารอีกสิบกระสอบนะครับหลังจากนั้นกลับมาควนเมาหมู่หกมีเด็กสิบเอ็ดถึงสิบสองปีนะครับทุกกักตัวอยู่ที่ศาลาห้าคนเอากล้องเล่นไปให้แล้วก็ไปติดทีวีให้ดูแล้วมากินข้าวเที่ยงจากนั้นครับคนทุ่งอย่างฉีบตียาวเข้าไปเข้าวิเศษนะครับหมอบทุ่งอย่างฉีบให้ซ่องหมู่บ้านครับนี่คือ หนึ่งวันในหนึ่งนาทีสสสาธิตทำไรมั่งครับ ห้าสิบสองวิ